อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ 4 ช่วงสุดท้าย เป็นช่วงปัญญาศรัทธาธรรม
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะ ท่านใดที่ชอบกดแชร์ กดไลค์ กดอะไรต่างๆ ในทางสื่อโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ
ใช่
ท่านต้องมาฟังเลยว่าท่านนี้เนี่ยท่านจะมาไขข้อข้องใจนะคะ ว่าคุณน่ะทำถูกหรือว่าทำผิด หรือว่าทำถูกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาฟังว่าท่านน่ะจะมีคำพูดอะไรต่างๆนะคะ ขออนุญาตกับสวัสดีศาสตราจารย์คณาธิปทองระวีวงศ์คณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเซนต์จอห์นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์รู้สึกยินดีมากๆเลยที่อุตส่าห์รบกวนเสียสละเวลามีค่ามาให้
ครับ รู้สึกยินดีมากๆเลยที่ได้มา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ร่วมรายการนี้ครับ
เป็นศาสตราจารย์ที่อายุน้อยมากเลยและยังหล่อด้วย
ก็อยากให้อาจารย์ นะ
ขอบพระคุณ
ดูดีนะ
<chuckles>
มากครับขอบคุณมากครับ
คะ อยากให้อาจารย์พูดเกี่ยวกับการทำงานก่อนที่จะมาเป็นอาจารย์สอนเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายนิดนึงค่ะ
ครับ เดิมทีก็เป็นนักวิจัยทางด้านเกี่ยวกับกฎหมายสื่อสังคมออนไลน์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำประเด็นเกี่ยวกับพวกสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ กฎหมายสื่อสารมวลชนนะครับ แล้วก็กฎหมายเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีผลงานเกี่ยวกับการเขียนทางด้านตำราบทความวิชาการทางด้านเกี่ยวกับในแง่พวกนี้นะฮะ เพราะเราเห็นว่ามันเป็นประเด็นสำคัญ
ค่ะ
แล้วก็ส่งผลกระทบต่อประชาชนจำนวนมาก
อืม
โดยที่บางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
มาจะกระทบถึงสิทธิหน้าที่ของคนอื่น รวมทั้งสิทธิส่วนบุคคลต่างๆได้เยอะมาก
อา
ครับ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นทำงานด้านพวกนี้เป็นหลัก
ค่ะ
อ๋อมีความชอบโดยส่วนตัวหรือเปล่าเอ่ย
คือมีความหนึ่งมีความชอบโดยส่วนตัว แล้วก็เห็นผู้ที่ประสบปัญหา
อืม
ผมเรียกว่าผู้ประสบภัยทางเทคโนโลยีเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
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 โดยเฉพาะคนกดไลค์กดแชร์ซึ่งเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยฮะเราไม่รู้ว่ามันไปกระทบสิทธิ์ใครคนอื่นบ้าง
ค่ะ
จากสิ่งที่เรากระทำเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
อาจจะนำไปสู่คดีความหรือการถูกฟ้องร้องโดยที่เราไม่รู้ตัว
อืม ค่ะ
เพราะว่าคดีความพวกนี้มันเกิดขึ้นโดยเราไม่ต้องออกไปไหน โดยเราที่ไม่ต้องเคลื่อนย้ายมวลสารไปไหนเลยเรานั่งอยู่หน้าเครื่องคอมพิวเตอร์หรือหน้าสมาร์ทโฟนเนี่ยแล้วเราอาจจะส่งผลให้เกิดสิทธิหน้าที่เราจะถูกจับก็ได้
ค่ะ อ๋
อื
ครับ
อ
ม
พูดถึงตัวนี้ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนะคะอาจารย์อยากให้อาจารย์ลองยกตัวอย่างนะคะของการกดแชร์ที่ผิดกฎหมายนะคะอาจารย์
ใช่ครับ ครับ เราต้องดูว่าเราแชร์ข้อมูลอะไรนะฮะส่วนใหญ่
อ่ายกตัวอย่างค่ะ
ผมเอาหลักธรรมมาปรับแล้วกันผมเคยบอกว่าตอนหลังเนี่ยมีหลักกาลามสูตรนะฮะพุทธองค์บอกว่าเราอย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่าเขาพูดต่อๆกันมา
อา ค่ะ ค่ะ
ถ้าปรับในยุคปัจจุบันก็คือเราอย่าเพิ่งเชื่อเขาแชร์ต่อๆกันมา
ค่ะ
อ้อ
เรามักจะเห็นอะไรปุ๊บเราแชร์ทันที
ใช่ๆ
สิ่งที่มักจะมีปัญหาก็คือมักจะแชร์รูปคนที่คิดว่าเป็นคนร้าย
อืม
คุณจะเห็นว่าบางทีบอกว่าคนนี้เป็นคนร้ายนะฮะเป็น
อ๋อค่ะ
ค่ะ
คนข่มขืนเด็กคนนี้เป็นคนที่กระทำการไม่ดีนะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยแล้วเราแชร์ต่อไปทันทีนะฮะบางทีมันข้อมูลที่ไม่จริงกลายเป็นคอมพิวเตอร์ข้อมูลคอมพิวเตอร์เท็จหรือ
ค่ะ
ค่ะ
ปลอมทำให้ผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วยและอาจจะถูกฟ้องหมิ่นประมาทด้วยนะ
อืม ซึ่งจริงๆบางครั้งเขายังไม่เป็นคนร้ายแต่เป็นผู้ต้องสงสัยเฉยๆ
ใช่ครับบางที ใช่เป็นผู้ต้องสงสัยในสังคมสงสัยเขายังไม่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทางกฎหมายเลยด้วยซ้ำ
อ๋อ
ครับมีกรณีหนึ่งที่น่าสนใจและอยากจะยกตัวอย่างนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งกำลังฮิตมากตอนนี้เลยคือเราขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เรามีคนคนหนึ่งก็ไปเห็นว่าคนนี้รองเท้าก็แปลกๆเหมือนจะเจาะรูอยู่ น่าจะแล้วก็เลยบอกว่าเนี่ยคนนี้ต้องเป็นคนร้ายต้องติดกล้องเอาไว้ส่องดูกระโปรงสาวๆแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ถ่ายรูปคนนั้นไว้แล้วก็เอา
อืม ค่ะ
ค่ะ
มาแชร์ต่อแล้วคนเห็นปุ๊บก็เชื่อแล้วก็ไปแคปหน้าจอเลยว่าอาชญากรโรคจิตแล้วแชร์ต่อกันแล้ว
อืม ค่ะ
อืมๆๆ
ก็ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยปรากฏว่าตอนหลังก็ถูกด่าวิพากษ์วิจารณ์มากมายนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ออกมาตอนหลังมาสืบสวนกันพบว่าเขาบอกเขาเป็นช่างแล้วรองเท้าเขาเป็นรูเพราะว่าเขาไปออกโดนอะไรแล้วมันเป็นรูพอดีอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เขาเสียชื่อเสียงไปแล้ว
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเยอะมากทางโลกโซเชียลมีเดีย
อ๋อ อ๋อแล้วตัวของคนนั้นเองที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยเขา
คือ ครับ
จะเรียกร้องสิทธิตัวเองกลับคืนมาเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างคะอาจารย์
เท่าที่ติดตามดูล่าสุดเขาไปลงบันทึกประจำวันไว้แต่ถามว่า
ค่ะ
อืม
ในแง่กฎหมายเนี่ยเขาอาจจะฟ้องฐานกฎหมายอาญาหมิ่นประมาทก็ได้เ
อะฮะ
ค่ะ
พราะว่าคนไม่ใช่แค่คนโพสต์รูปคนแรกนะครับ
ค่ะ
ชาวบ้านอย่างเราเห็นปุ๊บเนี่ยเราเชื่อทันทีโดยเราไม่ได้คิดอะไร
ค่ะ
เราคิดว่ามันจะจริงจะเป็นโลกโซเชียลมีเดียเราแชร์เลย
ค่ะ อืม ค่ะ
เราช่วยแชร์แล้วบอกว่าคนร้ายโปรดระวังเขายังไม่ทันถูกตัดสินโดยกระบวนการยุติธรรมเลย
อืม ค่ะ
เนี่ยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเขาเอาเรื่องขึ้นมาแล้วฟ้องหมิ่นประมาทฟ้องพรบคอมข้อมูลเท็จ
อืม ค่ะ
ค่ะ
มีโทษถึงจำคุกเลย
ซึ่ง
อันนี้ก็
อืม
จริงๆแล้วเราต้องใช้วิเคราะห์กันนิดหนึ่ง
เราต้องวิเคราะห์นิดนึงก่อนที่เราจะเชื่อแต่เชื่อหรือแชร์คิดนิดนึงก่อน
ใช่ค่ะ
เชื่อหรือแชร์
อืม
เพราะวันนี้เราเยอะมากเพราะข้อมูลมันเยอะ
แล้ว ค่ะ เนื่องจากก่อนที่จะเข้ารายการเห็นอาจารย์บอกว่าบางครั้งนี่เราปกติเขาเล่น
ครับ
LINE กันช่วง
ค่ะ
ครับครับใช่
นี้นะคะ แล้ว LINE แล้วจะกดไลค์กดนี้มันจะมีผลยังไงคะเวลาที่เราจะพิเคราะห์เพื่อนส่งมาแล้วก็ LINE กลุ่ม
ครับ
เฉพาะกลุ่มเรามีความผิดไหม
ไลน์เฉพาะกลุ่มเนี่ยก็มีปัญหานะฮะ
ค่ะ
อือฮึ
ถ้าเกิดช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาจะมีประเด็นเกี่ยวกับว่าทางกระทรวง ICT บอกว่าจะมาตรวจสอบไลน์ก็เป็นที่ฮือฮาขึ้นมา
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆลักษณะแบบนี้เคยมีข่าวตั้งแต่2 ปีก่อนที่ปอท.บอกว่าจะมาตรวจสอบไลน์ก็ทีนึงแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
ถามว่า
ใช่ๆ
โดยหลักเจ้าหน้าที่จะมาตรวจสอบไลน์เนี่ยเขาต้องมีฐานทางกฎหมายก่อนว่าจะตรวจอะไรเช่นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงและความผิดเกี่ยวกับ
ค่ะ อืม
เกี่ยวกับสถาบันอะไรเหล่านี้ที่เขามาตรวจสอบได้แต่ถ้าเกิดเราโพสต์ทั่วไป
อืม ค่ะ
โพสต์แชร์โพสต์แชทเรื่องส่วนตัวเรื่องนินทาเพื่อนนี้ไม่น่าเป็นไรนะเพราะมันไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรแต่ปัญหาจะเกิดขึ้นบางทีข้อมูลที่เป็นหมิ่นประมาทคนอื่นนะฮะมันโพสต์อยู่ในไลน์กลุ่มเพราะไลน์กลุ่มบางทีเราควบคุมไม่ได้
ค่ะ อื ม
เพราะว่า
อืม
ผิดไหมคะอาจารย์
บางทีว่าเราคุยกันอยู่5คนอย่างเงี้ยเพื่อนคนหนึ่งลากข้อมูลซึ่งเป็นหมิ่นประมาทเข้ามาอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ๆ อืม
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นผู้ต้องสงสัยเราอาจจะเป็นผู้ต้องสงสัยทั้งกลุ่มไปก่อน
ค่ะ
แต่เราสามารถต่อสู้ได้ว่าเราไม่ได้พูดถึงวิจารณ์ข้อมูลตัวนี้
อืม
ค่ะ
เป็นการที่สมมติว่าในหนึ่งเพื่อนเนี่ยมันโพสต์ขึ้นมาในไลน์กลุ่มเราบอกเราไม่ได้ตอบสนองอันนี้แล้วเราก็ไม่ได้พูดหรือวิจารณ์ข้อมูลตัวที่เป็นหมิ่นประมาทต่อ
ค่ะ
นะผมก็เลยอยากจะบอกว่าเราอย่าไป ตอบหรือไปอภิปรายต่อกับข้อมูลที่คิดว่ามีปัญหา
อืม
ถ้าเกิดเขาโพสต์ก็ให้เขาโพสต์เข้ามาในไลน์คนเดียวคนนั้นคนเดียว
อ๋อ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเราไปร่วมอภิปรายมันจะกลายเป็นทั้งกลุ่ม
อา
ใช่ครับ
ตัวนี้ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนมากๆเลยนะคะอาจารย์และอย่างอีกเรื่องกรณีหนึ่งอาจารย์ที่เป็นเซลฟีของตัวเอง
ใช่ใช่ โอ้ใช่
ในเรื่องกรณีเป็นเซลฟีตัวเองแล้วก็เป็นอีกกลุ่มที่แบบว่าอันนี้ขออนุญาตนะคะที่
ครับ
ไม่ออกแบบโป๊
ครับ
ตัวนี้อยากให้อาจารย์ยกตัวอย่างนิดนึงค่ะ
คือโป๊ไม่โป๊เนี่ยเป็นประเด็นระดับชาติเลยนะเพราะว่าในกฎหมายไทยเราอะในกฎหมายไทยเราพรบคอมบอกว่าโพสต์ข้อมูลลามกอนาจารเป็นความผิดแต่ไม่ได้นิยามคำว่าลามกอนาจารไว้
อา ค่ะ ค่ะ
ต้องไปดูแนวคำพิพากษาศาลฎีกา
ค่ะ
ซึ่งศาลก็ตัดสินไว้ค่อนข้างหลายแนวเหมือนกันแต่ผมสรุปง่ายๆคือ
อือฮึ
1 ถ้าเกิดเราเปลื้องเสื้อผ้าหมดก็คือลามก
ค่ะ
2 ถึงเราใส่ชุดว่ายน้ำแบบต่างๆนานาแต่ถ้าเกิดมีการเปิดในลักษณะที่ศาลใช้คำว่ายั่วยุ
ค่ะ
นะฮะก็หรือล่อแหลมก็มีแนวโน้มจะเป็นลามกได้เพราะ
อ๋อ
ค่ะ
ฉะนั้นอย่างรูปดาราสักคนหนึ่งนะใส่ชุดสีดำแล้วก็มีผ้าตรงหน้าอกนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่แชร์กันอยู่อย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อะฮะ
อันนั้นน่ะถ้าดูตามแนวของศาลก็มีแนวโน้มอาจจะเป็นลามกได้เพราะว่ามีแค่ปิดนิดเดียว
ค่ะ
อืม
เพราะศาลเคยบอกว่าปิดอย่างมินเมปิดอย่างแค่ เล็กๆน้อยๆเนี่ยหรือมีแหคลุมสาหร่ายคลุมตามคดีที่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ อะฮะค่ะ
ค่ะ
เคยบอกว่าเป็นลามกเพราะฉะนั้นภาพลามกเนี่ยต้องระวังก่อนแชร์
อืม
บางทีเราเห็นอย่างเช่นภาพดาราเนี่ยฮะ
ใช่ใช่
เราแชร์เลยเราตื่นเต้นเราอาจจะเป็นผู้ส่งต่อภาพลามกโดยไม่รู้ตัวแล้วผิดพรบคอมมาตรา14
อืม
อืม
แล้วจริงๆนะช่วงนี้ปัจจุบันนะ ดูเหมือนว่าเหมือนกับว่าคนเราอะเหมือนกับเหมือนไม่มีความอดทนหรือว่าไม่เก็บเหมือนกับจริงๆแล้วเหมือนระบายหรือเปล่าเวลาเรา
สื่อ โซเชียลออนไลน์
ครับ
ทำอะไรเราจะต้องมาโพสต์บอกคนโน้นคนนี้
ใช่ครับ
อืม
ถือว่ามันเหมือนกับระบาย
ถ้าเรามองในแง่เป็นประเด็นที่สำคัญนะเรามองในแง่ของศาสนาในลักษณะว่าลักษณะของคนเราต้องการจะอวด
ค่ะ
ใช่ๆประมาณนั้นหรือเปล่าคะ
หนึ่งอวดหนึ่งอวดสองระบายอวด
ค่ะ
อืม
ก็คือว่าฉันสวยฉันไปทำอะไรมากันหน้าใหม่ฉันก็อยากจะบอกชาวโลก
อืมๆ ใช
อืมค่ะ
นะฉันตื่นนอนหน้าโทรมๆฉันก็ภูมิใจลึกๆว่าฉันตื่นนอนมาหน้าโทรมแต่สวยนะขอโพสต์
่ๆ
ค่ะขอโพสต์นิดหนึ่ง
หน่อย จะกินอะไรสักหน่อยก็อย่าเพิ่งกินเราก็ขอยกโพสต์ก่อนถ่ายรูป
ค่ะถ่ายรูปก่อน
ใช
ก่อน
โพส่ต์ก่อน
แล้ว ถ้าเกิดศาสนาเราเรียกว่าเราไม่มีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะเท่าที่ควรนะเรากินข้าวเราไม่ได้ชื่นชมกับอาหารแต่เราอยากจะบอกชาวโลก
อืม ว่าเรา
อืม
แล้วแต่
กิน
ว่าเรากินเราไปเที่ยวไหนเราบอกชาวโลกไอ้บอกชาวโลกมากๆเนี่ยเป็นปัญหาตามมาถึงแม้ว่าเป็นการเซลฟี่หรือเป็นข้อมูลของเราก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
เพราะบางครั้งเนี่ยหนึ่งมันไปกระทบสิทธิ์ของคนอื่นหรือเปล่า
ค่ะ
บางทีเราเซลฟี่ของเราแต่เพื่อนสองคนติดอยู่เขาไม่อยากจะติดด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ข้อแรกข้อ2ก็คือการที่เซลฟี่เนี่ยอาจจะนำมาสู่อาชญากรที่จะตามเรามาโดยไม่รู้ตัว
ค่ะ
ค่ะ
มีบางคนถูกติดตามคุกคามนะฮะพอโพสต์หมดเลยเช้าอยู่ที่ไหนบ่ายกินข้าวที่นี่โจรตามมาถูกที่หมด
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ลักษณะแบบนี้เคยเกิดขึ้นบ่อยและอันตรายครับ
อืม
เพราะเหมือนกับจริงๆแล้วเวลาที่เราโพสต์เข้าไปบางครั้ง
อืม
เดือดร้อนเข้าหาตัวเองนะโดยไม่รู้ตัวบางคนเขาหมั่นไส้เขาก็เอารูปเราไปโพสต์ในกลุ่ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
LINE ของคนอื่นก็
ใช่ใช่
มีนะคะมี
จะเป็นการนินทากลับไปกลับมา
มีนะ
ใช่
มีนะมี
แล้วพวกระบุ location นี่ก็อีกก็คือบอกว่า
อืม
ดิฉันเป็นค่ะ
ณตอนนี้อยู่ตรงไหนนะฮะ
ดิฉันเป็นค่ะยอมรับ ค่ะ
อย่างเบาก็คือเคยมีกรณีแบบว่าถูกนายจ้างมาสอบสวนเพราะว่าบอกว่าลาป่วยแต่ทำไมโพสต์อยู่ทะเลอย่างเงี้ย <laughs> อย่างนี้ก็คือนี่อย่างเบานะอย่างหนักก็คือโจรเอาข้อมูลพวกนี้เอาไปใช้ในการตามตัวนะฮะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เข้าใจผิดอย่างที่ท่านบอกตะกี้เนี่ยนะฮะบาง
อ๋อ
ค่ะ
คนก็ถูกรูปเราโพสต์ไปแล้วเพื่อนลากรูปไปใช้
ใช่
หรือไปด่าคนอื่นโดยใช้โปรไฟล์เราใช้ชื่อรูปเราไปด่าคนอื่นอย่างเงี้ยก่อให้เกิดคดีความตามมาเยอะมาก
ค่ะ
ครับ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วอันตรายนะ
ถือว่า อันตรายนะคะคุณเอายกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน
ครับ
อือฮึ
สำหรับตัวอย่างที่ ถ้าเกิดว่ามีคนเสียชีวิตไป
ครับอืม
อืม
เหตุเกิดจากการถูกข่มขืนแต่ว่าน้องเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ อืม
แต่ยังมีคนมาเผยแผ่ภาพตัวนี้อยู่ตรง
อืม
ครับ
นี้กฎหมายเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ที่เขาเห็นว่ารูปน้องเนี่ย
ค่ะ
ครับ
จะเอาผิดได้ไหมคะ
อันนี้เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นเยอะมาก
ค่ะ
อืม
โดยเฉพาะแต่สื่อมวลชนเนี่ยปกติเขาจะมีจริยธรรมประมวลจริยธรรมเขาอยู่ว่าภาพผู้เสียหายลักษณะแบบนี้ควรจะออกไม่ควรจะออกแต่โดย
ค่ะ
ค่ะ
ทั่วไปเนี่ยประชาชนนี่แหละที่แชร์กันลักษณะนี้เนี่ย
ใช่
ค่ะ
ประชาชนไม่ได้มีโค้ดหรือจริยธรรมอะไรรับรองใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็ไม่ใช่สื่อมวลชนอาชีพแต่ว่าเขาก็โพสต์ไปถามว่ามันกระทบสิทธิผู้เสียหาย
ค่ะ
อืม
ในผู้เสียหายหรือญาติของเหยื่อผู้เสียหายเนี่ยจึงสามารถมาฟ้องได้เพราะมันเป็นทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงตามกฎหมายอาญาหมิ่นประมาทเขานะฮะลักษณะแบบนี้เพราะกฎหมายอาญาเนี่ยจะจริงหรือจะเท็จถ้าเขาเสียหายก็หมิ่นประมาทได้
ค่ะ
แต่ว่าเพราะบางทีเนี่ยเราไม่ได้มีการแบบเบลอหน้าหรืออะไรเลยเราก็แชร์ลงไปเลย
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วบางทีเรื่องมันจบไปแล้ว
เรื่องมันจบ
ไป
เรื่องมันจบไปแล้ว
แล้วใช่
แล้ว
แล้วก็แบบเวลาเอามาแชร์เนี่ยเรา search พบตลอดอย่างที่เราเคยบอกว่าอินเทอร์เน็ตไม่เคยลืมใคร
ใช่ๆ ค่ะ
ค่ะ
แม้มันจะดีที่เราไม่ลืมกันแต่อินเทอร์เน็ตปกติมันจะไม่ลืม
ค่ะ
เรื่องนี้บางทีข่มขืนไปแล้ว3 ปีนะฮะมา search วันนี้ก็เจออีก
แต่จริงๆแล้วมันก็มีผลต่อพ่อแม่ของคนที่โดนกระทบกระเทือนจิตใจเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ พ่อแม่แล้วตัวเขาเองบางทีเขาก็จะเริ่มโตขึ้นหรือสิ่งที่เขาเคยทำในวัยเด็กสิ่งที่เคยผิดพลาดไปสิ่งที่เคยเป็นผู้เสียหายแทนที่จะลืมสังคมไม่ลืม
เพราะฉะนั้น อืม ค่ะ
ต่างประเทศเขามีการให้ take down ลงมาได้เป็น
ค่ะ
ค่ะ
สิทธิที่จะถูกลืมของไทยยังไม่มีตัวนี้เลย
อืม
เพราะกฎหมายของเรายังมีปัญหาอีกหลายอย่างเหมือนกัน
อืม ค่ะ
อืมแล้วพูดถึงในข่าวอีกข่าวหนึ่งแล้วกันนะดิฉันชอบมากเลย
อืม
ครับ
เรื่องการกดแชร์เนี่ย
Social <chuckles>
ดิฉันเห็นในข่าวน่ะนะคะที่เขาเป็นท่านอะไรไม่ทราบเหมือนกันที่ท่านได้
ครับ อืม
ถูกคัดเลือกไปอบรมแล้วก็ท่านนอนหลับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีคนไปกดแชร์ภาพ
ค่ะ
ครับ
ของท่านเนี่ยพอท่านมาเห็นท่านโมโหมากแล้วอย่าง
อ๋อ
ใช่
ตัวเนี้ยเนี่ยคนที่เอาภาพไปเผยแพร่เนี่ยถือว่าผิดกฎหมายไหมคะ
คือลักษณะแบบนี้เราต้องมาดูลักษณะภาพถ้าภาพอย่างเงี้ยที่คุณแพมบอกมีเยอะเลย
ค่ะ
แบบผู้หลักผู้ใหญ่หรือข้าราชการไปอบรม
แกล้ง
นอนหลับค
สัมมนา
<chuckles>
นแก่เดินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
บางทีใช่
ใช่ค่ะ
แล้วบางทีเนี่ยแล้วไปบางทีไปว่าเป็นมนุษย์ลุงมนุษย์ป้าต่างๆนานาเหล่านี้ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าข้อนักวิชาการบอกว่าข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันขาดบริบทคือ
อาๆค่ะ ค่ะ
เราเชื่อแค่ภาพเห็นมาตรงนี้แต่ถามว่าอบรม3
ค่ะ
ชั่วโมงก่อนหน้านี้2 ชั่วโมงเขาอาจจะตั้งใจดีบังเอิญเผลอแวบไป2
ใช่
นาทีคนเรามันก็เผลอกันได้จริงไหมฮะเพราะฉะนั้นถามว่าภาพลักษณะแบบนี้หมิ่นประมาทไหมเราก็ต้องมาดูตามกฎหมายอาญานะฮะทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นไหม
ค่ะ
การที่เราไปโพสต์ประกอบข้อความว่าเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะแล้วก็มาหลับแบบนี้เนี่ยทำให้เขาอาจจะถูกสอบสวนวินัยอาจจะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงต่อผู้ใต้บังคับบัญชาทางการงานเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะฟ้องหมิ่นประมาทได้
ค่ะ ทางการงานด้วย ใช่ อืม
ลักษณะนี้นะฮะแล้วถ้าเกิดว่าแต่ว่ามันไม่ผิดพรบคอมเพราะว่าพรบคอมบอกต้องข้อมูลเท็จหรือปลอมอันนี้มันถ้าเกิด
ค่ะ
ข้อมูลจริงค่ะ
มันจริง มันก็จะผิดแค่กฎหมายอาญา
อืม ค่ะแล้วอาจารย์มีหลักธรรมในการสอนนักศึกษาหรือว่าสอนนักเรียนที่ในมหาวิทยาลัยอย่างไรคะในการใช้สื่อโซเชียลเนี่ยให้ถูกต้อง
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็พยายามจะเอาหลักธรรมะนี่มาปรับเลยนะโดยเฉพาะหลักกาลามสูตร10ประการเนี่ยสำคัญมากคือหนึ่งอย่าเชื่ออย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่ามันแชร์ต่อๆกันมานะ
ค่ะ อะฮะค่ะ ค่ะ
นักศึกษาเดี๋ยวนี้ก็แปลกนะพ่อแม่บางทีพูดอะไรไม่เชื่อแต่พอเห็นสิ่งที่แชร์ไม่รู้ใครแชร์เชื่อละนะเพราะนั้นก็หรืออีกอันหนึ่งก็คือจากหลักธรรมอันนี้ก็คือว่าอย่าเชื่ออย่าเชื่อเพราะเห็นกับอาการที่ปรากฏภายนอก
ค่ะ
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 นะนี้เรามาปรับกับภาพคืออย่าเชื่อเพราะแค่เห็นภาพภาพเดียว
ค่ะ
อย่าแค่เห็นภาพคุณป้านี่ยืนทับเส้นรถไฟฟ้าเลยอย่าเพิ่งตัดสินว่าเขาเป็นคนเลวบางทีเขาอาจจะเผลออาจจะไม่รู้อาจจะมองไม่เห็นแต่เราไปแชร์ด่าเขาใช่
อืม ค่ะคือเป็นแค่คนแก่แล้วก็ไปเดินแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยแต่คนเราที่ไปแชร์เนี่ยคือไม่ได้คิดตรงจุดนั้นว่าคุณน่ะละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเขาหรือเปล่า
ใช่ ใช่ครับแล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ยบางทีแค่เล็กน้อยก็อาจจะเผลอไปละเมิดมารยาททางสังคมเล็กๆน้อยๆแต่สิ่งที่แชร์เนี่ยอยู่ตลอดไปนะฮะ
ตัวนี้เนี่ย ค่ะ อืมใช่ค่ะ ใช
อืม
ลักษณะแบบนี้ก็อย่าเพิ่งเชื่อและอย่าเพิ่งแชร์ในสิ่งที่เห็นคิดไตร่ตรองก่อน
่ๆ อย่างที่อาจารย์บอกว่า Social Network ไม่มีวันลืมคุณหรือว่าไม่มีวันตายคะ
ไม่วันลืมคุณ
ไม่มีวันตาย
<laughs>
แล้วมันก็ไม่ตายด้วยใช่เพราะว่ามันจะอยู่ข้อมูลมันจะอยู่อย่างนั้นนะฮะ
ถือว่าเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างดีนะคะคุณรัชนีกร
ใช่โดยเฉพาะคุณนะชอบเล่นโซเชียลดิฉันยังล้าหลังอยู่
ดิฉัน แต่ว่าหลังจากที่ฉันมีความรู้นะคะดิฉันก็ไม่สามารถที่จะกดแชร์แต่ก่อนหน้านี้ก็มีนิดๆหน่อยๆก็ยอมรับแหละนะคะอาจารย์
ใช่
ครับ
แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยก็กดแชร์ธรรมะดีกว่า
ใช่
แค่ธรรมะนี่ปลอดภัยมาก
แชร์ธรรมะปลอดภัยแล้วก็
ครับ
safe แล้วก็ได้บุญเป็นธรรมทาน
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างกรณีที่แบบว่าเราได้ภาพมาแล้วเรา
ตัวนี้ก็
ครับ
ก็กดแชร์เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้อาจารย์ฝากถึงผู้ชมทางบ้านด้วยว่ามันมีความผิดไหมเขาเช่นว่าเอ๊ะหนูเป็นคนกดแชร์คนที่100,000สงสัยไม่รู้หรอกเขาจะรู้หรือเปล่า
ครับ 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 เขารู้นะถ้าเกิดนั้นเป็นประเด็นเนี่ยบางคนคิดว่ามันเยอะไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ของเราเก่งเจ้าหน้าที่ของเราจะตรวจสอบและเช็คกับทางเฟซบุ๊กหรือ
อืม ค่ะ ค่ะ
LINE เนี่ยได้ว่าใครโพสต์ตรงนั้นนะฮะนี่
อืม
ค่ะ
ก็ขอให้ฝากข้อคิดก็
ค่ะ
ฝากข้อคิด
คือ
ได้ค่ะ
เราอย่าเพิ่งรีบเชื่อในสิ่งที่เราเห็นนะฮะเราอย่าเพิ่งคิดว่ามันจริงเราตรวจสอบไตร่ตรองก่อนนะฮะพุทธองค์ท่านสอนว่าเราคิดไตร่ตรองก่อนแล้วก็ค่อยๆดูเช็คหลายๆสื่อนะฮะอย่างเช่นว่าเห็นภาพอันนี้อย่าเพิ่งคิดว่ามันจริงเรา
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
ไปลองเสิร์ชดูก่อนสิสื่ออื่นว่ายังไงนะฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วย
ค่ะ
บางทีคนที่เห็นอยู่ในภาพเขาไม่มีโอกาสได้มานั่งพูดในโซเชียลว่าเขาไม่ได้ทำนะมันไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี่ครับ
พูดถึงเวลาก็มีน้อยนะคะถ้ามีโอกาสหน้าเนี่ยอยากจะรบกวนอาจารย์มาอีกรอบนึงน่าจะได้ใช่ไหม
ค่ะ
ได้ครับยินดีครับ
คะ ถือว่าเป็นการบอกบุญนะคะ
ครับ
วันนี้ก็เวลาเนาะมีนิดเดียวก็จะขอบคุณรองศาสตราจารย์คณาธิปทองระวีวงศ์นะคะคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเซนต์จอห์นขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
ใช่ กราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสำหรับรายการทำข่าวเสาร์อาทิตย์ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกท่านนะคะแล้วก็ดิฉันพินาชุการทองพัวค่ะ
และดิฉันรัชนี ดตุยวัฒน์ค่ะ
กราบขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ